เมื่อซันกะท้าทายน้องๆแฟนคลับทุกคน เป่ายิงฉุบใครชนะซันกะได้ของรางวัลสุด exclusive สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ซันกะได้รับเชิญเป็นคณะกรรมการรวมตัดสินการประกวดคอสเพลย์ที่โรบินสันไลฟ์สไตล์สมุทรปราการ ได้เจอกับน้องๆ FC ที่น่ารักทุกคน เห็นน้องๆชื่นชอบผลงานซันกะมากๆซันกะเลยอยากจัดกิจกรรมพิเศษ ถ้าหากว่าใครเป่ายิงฉุบชนะซันกะ รับไปเลย photo ผลงานซันกะสุด exclusive มาดูกันว่าใครจะเป็นผู้โชคดีคนนั้น และน้องคนแรกเลือกออกเป็น กระดาษแหมเราก็เป็นเซียนเป่ายิงฉุบเหมือนกันนะเนี่ย น้องคนที่สองออกเป็น ไม่นะซันกะแพ้ เอาใหม่เอาใหม่เราไม่ยอมแพ้หรอกนะ โอ้ยแพ้อีกแล้ว และคนสุดท้ายของเรา โอ้ยไม่นะซันกะแพ้สามตาติดเลยค่ะ เอาใหม่เอาใหม่รอบนี้คนสุดท้ายจริง ๆ ซันกะต้องไม่พลาด คุณพระนี่สี่ตาติดแล้วนะคะ ของรางวัลสำหรับผู้ชนะน้องๆสามารถเลือกรูปภาพที่ถูกใจได้เลย พร้อมกับลายเซ็นของซันกะ ส่วนน้องๆที่แพ้ก็ไม่ต้องเสียใจไปซันกะให้รางวัลปลอบใจทุก